แฟนคลับ เอฟ ซี รอลุ้น น้องหงหยกปิยพรออกมาโพสต์แบบนี้ หรือจะกลับมาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับสวัสดีนะครับผมพบกับซอง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวนะครับผมเนาะข่าวสาร เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหลาน้อย กันได้ฟังอีกแล้วพี่น้อง ซึ่งล่าสุดนะพี่น้องทางน้องหงหยกปิยพร ได้ออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว หงหยกปิยพรว่า สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันที่รอคอย น้องหงหยกปิยพรกลับมาแล้วจ้า คืนนี้แล้วนะพบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเรานะครับนะครับผมเนาะ ณ วัดกรุงราชบำรุง ตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนนะครับผมเนาะ ซึ่งหลังจากน้องหงหยกได้ออกมาโพสต์พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี กะเข้าไปแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์หรือน้องหงหยกจะกลับมาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกครั้งนะครับผมเนาะ หลังจากอ่าต้นฤดูกาลพี่น้องเปิดฤดูกาลนะครับผมเนาะน้องได้ขอลาลงด้วยปัญหาเรื่องสุขภาพของน้องนะครับผม ซึ่งผมเชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของอีหลาน้อยเฮาน่าจะจำน้องหงหยกได้เป็นอย่างดีนะครับผมโดยมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นหน้าเวทีนะครับผมเนาะแล้วก็น้องหยกได้ไป ซอยอีหลาน้อยเฮาซึ่งคลิปนี้นะครับผมเนาะบ่าวอีสานกะนำคลิปนั้นมาพี่น้องได้เบิ่งคือกัน ใครจำน้องหยกได้คอมเมนต์มาพี่น้องหรือใครจำไม่ได้นะครับผมเนาะก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ทั้งสองบ่าวอีสานแนวเพื่อเป็นกำลังใจไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมๆกันครับ
มาแล้วมาแล้ว ศิลปินขวัญใจของพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษอุ๋งอิ๋งรัตนพร
ผ่านมาน้องก็ยังงงงงบอกตรงๆอายก็คงตกใจก็ย้อนบ่ฮู้ว่าอายเป็นผัวไผคนผู้ให้ก็หักใหญ่ๆเบิ่ง เฮ้เฮ้ ที่น้องหักอยู่ แม่นผัวผู้ใด แม่นผัวผู้ใดแม่นผัวผู้ใดแม่นผัวผู้ใด ไม่ถึงใจคักแท้ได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 ้ก็น้ำได้ได้บ่อดใจบ่ได้อายคือรอแต่นอทำใจบ่ได้ยามอยู่ไกลคนรอจังแม่นผัวไผนอ โอ้ยสิได้บ่ หยุดหยุดหยุด
โอเค เอาเดี๋ยวปล่อยให้เป็นทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
เอาหยอกกันนะครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องเจ้าหน้าที่ทั้งหลายครับพี่น้อง
เอาต้องส่วนให้เจ้าหน้าที่เขาเลย
ผู้ผมมีส่วนเกี่ยวข้องก็ยับออกเด้อครับผมเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เป็นสี ทำความเข้าใจเองนะครับผม
ช็อกชักนิ่งชัก
คนคือน้ำหมาคักแท้
หนูนอนเพิ่งตื่นนี่
ฮะ
หนูนอนเพิ่งตื่น
นอนอยู่ใส่
เป็นหยัง
ไปเฮ็ดอีหยังผิดไว้นี่อีบ่
อุ้ยเฮ็ดอีหยัง
เออคนเป็นเยอะมาก เรื่องเรื่องเรื่องเกิด เรื่องเกิดเมื่อคืนนี้
คืนนี้เกิดมาเมื่อคืนนี่บัดนี้ตกยามมื้อเช้ามาคนถามหา
สดๆร้อนๆเลย บนเวทีด้วย
เมื่อคืนนี่ลงฉากแล้วนุกก็ไปนอนอยู่ศาลา
อืม
แม่นค่ะ แล้วนุกก็ตื่นขึ้นมาเตยล่ะ ดังนุกก็หลอกออกไว้ไป ดังหลอก
แต่นี่ตนเนาะ
มี
เอาจำได้ว่า
เอาเขาเลี้ยงแต่มันสิให้แล้ว มันสิให้แล้วมันสิให้แล้ว
เอาเรียบเรียงจริง
เอฟซีพี่อุ๋งอิง ถามหา
อ๋อ
เอฟ ซี น้อง
ช่วงคนตีกันค่ะ
ช่วงคนตีกัน
จังได๋
เห็นคนตีกันนุกก็เลยบอกน้องว่า ไปขึ้นเทิงนุกก็เลยพยุงน้องขึ้นไปเลยค่ะ
เออ
ยังหมู่บ้านหมดก่อน
ไม่ได้เห็นหยังค่ะ
เป็นหยังเธอคือดักดังแท้
โอ้โหหนูพยุงน้องอุ้งอิงขึ้นหันคือค่ะ คนมันตีกัน
บอก
แม่นค่ะ
คือจะได้จากไปพยุงมันอ่ะ
หนูเห็นเขาเจ้าถือขวดอยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วที่นี่หนูก็ย่านในความที่ว่าเขาอยู่วงหมอลำซิ่งนะคะหนูก็ย่านเขาเจ้าโยนขวดขึ้นมาหนูก็เลยไปเอิ้นน้อง
เคยอยู่หมอลำสิงบ่
ค่ะแม่นค่ะ ในความที่แบบว่าเขามีประสบการณ์มาก่อนนะคะหนูก็ย่านเขาโยนขวดขึ้นมาถัดถึงน้องมันก็สิเป็นผลกระทบต่อวงนะคะ ตอนตีกันได้ไหมอะฉากบอค่ะมือว่านว่านมือก่อนค่ะ มันมีฉากแรกหนูออกพอหนูจะล่ำประกบข้างหน้านะคะ
ก็เลยปังเลยเอ้าพี่น้องคนสาย เอฟ ซี คนสายมาให้
ขอบคุณค่ะ
เอาโอเคโอเคอ่ะทำดี
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยค่ะ
ทำดีก็ได้ดีอ่าโอเคโอเคไปลูกไปมา
ไปทำอะไรไว้ เอฟ ซี คอมเมนต์มาเยอะเลย ฮะบ่ได้เฮ็ดอย่าง เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าหลายแท้
ว่าว่าในทางดีหรือไม่ดีค่ะ
เมื่อคืนเนี่ยทำอะไร
อ๋อเมื่อคืนช่วยน้องอุ๋งอิงค่ะ
บ่โอ้
หนูแน่เมืองละค่ะ
เป็นไรเหตุการณ์บ่ให้ฟังเนี่ยมันเป็นยังไง
เหตุการณ์ก็คือเมื่อคืนนะคะ คือหนูแน่เมือง แล้วว่าฟังนั้นมันชุลมุน
อ่า
หนูว่าจังได๋ก็ตีกันแท้ๆเพราะบ้านนี้หนูเคยมาเล่นลำซิ่งนะคะ
อ๋อ
เขาตีกัน
เบิ่งแล้วบ่น่าจิปลอดภัย
บ่น่าจะปลอดภัยหนูก็ แน่มึงน้องแน่มึงคนตีกันแน่ พอจังหวะน้องหันมาหนูก็ว่าปะหนูก็เลยเอาน้องขึ้นไปเลย
อ่า ย่านย่านถึงลูกหลงย่านนี้
ยัน แม่นค่ะ เห็นเขาถือขวดหนูยันเขาโยนขวดขึ้นมาหนูก็เลยว่า
เออ
แถมแดนเซอร์เขาก็แล่นขึ้นมาหนูก็เลยบอกน้องว่า
ก็เลยไปส่วนน่ะ ส่วนเอาน้อง
ปะหนูก็เลยว่าหนูก็เลยดึงน้องขึ้นไป
อื ม เห็นพี่น้องตื่นเช้าขึ้นมาเห็นแต่คอมเมนต์อาญะเลย
บอกค่ะ
แมนน่ารักมากน้องหยก
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ครับ หลายคนอยากโอนมาลัยแต่ว่าก่อน้
โอ
ที่สิโอนเอาพอนนท์ก็เป็นตัวแทน เอฟ ซี ให้รางวัลแก่คนทำดี
อุ้ย
เอา
จริงจังเลยค่ะพ่อ
เอาพ่อแม่บีให้ติดถุงอยู่ห้าร้อยนี่แหละก็เอาห้าร้อยนี่แหละเอา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อนนท์นะคะขอบคุณค่ะ
เออ เป็น
มันก็เป็นหน้าที่ล่ะค่ะพ่อเพราะว่าหนูนำอยู่ข้างหน้าแม่นบ่ค่ะ
อ่า
ในความที่เราต้องไหวพริบดีนะคะ อยู่ข้างหน้า
ครับต้องเนียมความปลอดภัยน้ำ
ต้องแนมตลอดซ้ายขวาซ้ายขวาบ่แม่นว่าหนูจะซอยแต่น้องนะคะหนูซอยทุกคนค่ะ สมมุติมีคนถูกดึงหนูก็จะย่างไปหนูก็เฮ็ดจั่งซี้
อืม อ่า
ห้ามเด้อค่ะหนูก็จะบอกน้อง
อ่า ในฐานะที่เขาอยู่ไกลกว่าหมู่
แม่นค่ะ เหมือนมื้อนั้นฮักแพงถูกยิงหนูก็ไปบอกเพิ่นว่าอย่าเฮ็ดแนวนี้เด้อค่ะ เพราะว่าเดี๋ยว มันน้องจะตกหนูก็บอกน้อง
อ่า เพราะว่า ศิลปินเพิ่นบ่ได้ระวังตัวอยู่แล้วเนาะ
แม่นค่ะ
ถึงระวังก็ระวังลำบากมือหนึงถือไหม
จั่งว่าผู้ฮ้องผู้หนึ่งฮ้องผู้หนึ่งดึงนะคะ
เออเออเออ
หนูก็เข้าใจในการที่แบบว่าเราเป็นหมอลำซิ่งเก่าเนาะ
อ่า
เรามีประสบการณ์มาก่อนเราก็ต้อง
อืม
save ทุกคนนะ
อื
แต่ก็
ม
มื้อวานนั้นเสียวแรงเสียวอีหลีค่ะพ่อ
เพราะมันหลายรอบเนาะ
มันหลายรอบหยอกกันหลายรอบแรง ลงไปหนูว่าจั่งใดก็ต้องตีกันคักคักหนูว่า
อืม
ใครแต่ว่า หนูจังหวะน้องหันตัวมาหนูก็เลยบอกว่าปะเอื้อยพาขึ้นหนูก็พยุงน้องขึ้นไปเลยแล้วหนูก็บอกน้องว่าอยู่หั้นซะก่อนเดี๋ยวคันอันนี้แล้วเดี๋ยวจั่งเอื้อยจั่งสิมาเอาน้องลงไปหนูว่า
อืม อืมเอาหลายคน เอฟ ซี ก็ประทับใจอยู่เด้ในเหตุการณ์เมื่อคืนนี้สำหรับน้องหยก น้องหยกอหย่างชื่อ
หยกปิยพรค่ะยกสองค่ะ
น้องหยก หยกสองเนาะน้องหยกปิยพร
แม่นค่ะ
ครับ เอาคิดดีทำดีสิ่งดีๆตามมา
พ่อรู้บ่ว่าพี่เบียร์พี่ปอมแปมพ่อตุ้ยพี่บาสนำหาหนู <laughs> หนูนอนอยู่นำเลานั่นล่ะค่ะ
เบิดมือได้ตีมือเนี่ย
นอนอยู่อาคาร
อ่า อื
หนูตื่นขึ้นมาหนูก็งงงๆหนูเฮ็ดอิหยังผิดน้อมื้อคืนหนูก็นอนแหมค่ะ
ม อ่า เอาโอเครักษาคุณงามความดีนี้ไว้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับครับ โอเคแล้วพี่น้องได้เห็นแล้วบัดนี้
ปาดพ่อฮักอุ๋งอิงครับ มอบอะไรให้น้องหยกเนี่ย
ในฐานะที่เขา
โอ้
ดูแลลูกสาวดี
โอ้ ดีใจน้องน้องหยกด้วยเด้อ
เมื่อกี้ไปให้น้องอุ๋งอิงแล้วเพราะเพราะยายนี่สวดคาถาอุ๋งอิง
ครับ ครับ
แล้วก็มันมีหลายอย่างที่มันเปลี่ยนขึ้นก็เลย
ครับ ครับ
เอาอังเปามาให้เขา
ครับ
ผมเป็นคนจีนที่
เป็นยังไงหูซึกยังไง
ดูหมอลำไม่เป็น
ไม่จะลองไหม
อ่าคิดไหมว่าตัวเองจะมีวันนี้
คิดค่ะ
ไม่คิด
โอ้ยน้ำตาหนูจะไหล
เอ
ไม่คิดว่าพ่อใช้เยอะ
นี่แหละคิดดีทำดี
ไม่คนดีต้องสนับสนุนจริงๆ
มีอะไรอยากจะบอกพ่อไหม
ขอบคุณพ่อกับแม่นะคะที่เอ็นดูและฮักหนู ขอบคุณมาก
ยายดูตลอดลูกยายดูตลอด
ถึงกับน้ำตาแตกเลย
ดูดูตลอด